มาครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในวอซีป๋าบอยนะครับผมไหน มา โอ้ยเหนื่อย โปรโมชั่น <laughs> เนี่ยโปรโมชั่นก็ตามนี้เลยนะ จะมีเป็นเซตห้าสิบร้อยห้าสิบแล้วก็เซตห้าร้อยนะครับผม อืม นี่ครับเซตห้าสิบก็จะเติมห้าสิบก็จะได้สองเซตนะครับเก้าสิบก็จะได้สี่เซตนะครับแล้วก็ได้สไนมาหนึ่งกระบอก ร้อยห้าสิบจะได้หกเซตแล้วก็สไนสองกระบอกไอ้ร้อยห้าสิบยังไม่ได้สไนนะสไนมันดีนะแล้วร้อยห้าสิบจะเป็นคนนะครับ ถ้าเติมสามร้อยจะได้ถึงจะได้สไนนะห้าร้อยก็ได้ห้าสิบสิบหกเซตสไนแปดกระบอกร้อยห้าสิบสามเซตสไนสองกระบอกแล้วก็ห้าร้อยหนึ่งเซตนะครับ มีดมันโกงมากเลยนะก็ต้องเติมพันกับมีดอ่ะพันหนึ่งก็ได้สามสิบสองเซตสไนสิบหกกระบอก เจสันสี่เซตเซตสามร้อยปืนสามร้อยสี่กระบอกแล้วก็ห้าร้อยสองเซตมีหนึ่งเล่มนะครับผม แต่ละครก็มีตัวร้อยห้าสิบตัวสามร้อยแต่เช่าตัวเล่นดีสุดนะครับผม เช่าตัวเล่นดีสุดแล้วก็มันก็จะมีกาชาแถมด้วย ไหนกาชาเขา รู้สึกว่าเติมพันหนึ่งจะได้ร้อยห้าสิบลูกนะครับกาชานี่นี่ เดี๋ยวเซตดีสุดนะกาชาฮาชิมันฮาชิแมนเป็นธนูเซตธนูนะมีด ออกไปแล้วออกไปแล้วหนึ่งเซตตอนเนี้ยแล้วก็นี่ on เวลาครับ on เวลาก็รับของตามนี้เลย นี่ครับ นี่ครับ on เวลาก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่ครับของในกล่องนะเออเขามีกล่องด้วยแต่เขาไม่ทำนี่นี่อันนี้เออนี่กล่อง นี่คือกล่องนะสุ่มบวกหนึ่งบวกสองบวกสาม แล้วก็นี่ กล่องนี่กล่องกล่องนี้เติมได้เหมือนกันนะครับนี่มีโอกาสสุ่มกล่องนี่นะ กล่องบวกหนึ่งถึงบวกสี่นะ ดีสุดก็จะเป็นเซตเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ดีกล่องกล่องนี้น่าจะเป็นกล่องกาก ดีสุดก็จะเป็นสุ่มได้กล่องกล่อง เอ เอส อาร์ นะครับนี่ของ เอ เอส อาร์ ก็จะเป็นพวกสไนนะครับผม damage ดีสุดก็สี่ร้อย กระเป๋าก็โกงครับมีดนี่เป็นพวกของครับนี่ครับตัวละคร นี่คือตัวละครเช่านะครับดีสุดในเซิร์ฟสั่งทำแม็กอันนั้นวิ่งสี่สิบถึงสิบหกเรเดียเจ็ดป้องกันมีดสิบสามยิงแรงแปดมีดแรงขึ้นสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวมาดูความใครจะเช่าตัวก็มาดูความสามารถได้เขาจะมีดาวมีขวานนะครับดาวถึกห้าเรเดียสองเก็บของเร็วขึ้นนะครับ การหายใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขวานถึกสองเรเดียห้ามันจะสลับกันครับ ดาวจะถึกห้า ขวานอาจจะรีห้ามันจะสลับความสามารถกันนะครับประมาณนี้ครับผมไปเราไปดูในเกมดีกว่าเราไปเปิดอะไรก่อนดี เปิดกล่องกันดีกว่าไปกันครับผมไปกัน มาครับผม อันดับแรกนะ คาชาก่อนเลยร้อยห้าสิบลูก เออโปรโมชั่นนะ
โอ้ได้ขอเปิดหน่อยได้ไหม
ฮะ
ขอมีเงิน
มาเปิดนะ
ไม่เอาไม่เปิด
ปั๊บดอกแรก อันไหนคือของดีไม่รู้ปั๊บดอกสอง
คิวขายหัวเก้าสามไปเท่าไหร่
น่ะ
อุ้ย เอ็ม สี่ นู่น
User was moved out of your channel. User left your channel.
เอ็ม สี่ อะไรไม่รู้
เอ็ม สี่อะไรเนี่ย ไอ้ฟิวมายังไง
กดสองลูกติด เอาได้แล้วบ้างนี่ อุ้ย
โอ้ย
เอ้ยเราไม่ส่งรหัสให้กูสักทีว่ะเอ้ยมึงหลุดหรือเปล่าเหียถามจริงๆ
ปั๊บ ปั๊บ
ไอ้ต้องได้อะไรอ่ะพี่ไม่มีอ่ะเป็นห้า
พี่
อ่ะกูกดมาแล้วเนาะ
ร้อยเก้าเก้าห้าแล้วพี่ ฮะทั้งหมดเลยฮะ
ของเข้าตัวเราเลย ของตรงนี้ไม่เด้งขึ้นเลยอ่ะ
พี่ แล้วมัน มันบั๊กปะ
นี่ของมันเข้าของมันเข้า
เอ้า
นี่แปดสิบเก้าลูก
อ๋อมันไม่ลด
โอ้ เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะ
ไม่น่าดีป่ะห้าร้อยเจ็ดเก้าห้าเลยอะ
เก้าเอ็ด อืม
อ้าวโน่สรุปรหัสอยู่ไหนบ้าง
อยู่ที่พี่คิว
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิดโอ้ยกระเป๋านี่น่าจะดีนะ กาชาเดี๋ยวเราเปิดเราเปิดกล่องก่อนนะเอ้ยนะ
รถดีบวกได้นี่พี่
แล้วทำไมไม่บอก
เฟรเราไปหนึ่งเฟรเราไปหนึ่ง
ครับเอครับ เออไม่บอกผมสักทีโน่มันหนือ
อ๋อกูเห็นพี่คิวพูดอยู่
มี damage ห้าร้อยสิบห้าเนาะ
เออไม่น่า
ดีดีวะ
เก้าร้อยพี่มีห้าร้อยอะ
อ๋อนี่ เก้าร้อยสามสิบห้าโอ้ my god <laughs> แล้วก็นี่คืออะไร ฮาวินปั๊มกินคูปองโปรโมชั่นเหรอ
ดีแล้วพี่ หาเซตให้พวกผมเล่น
อืม
คนเยอะปะ
ยี่สิบคนขึ้นโตเนี่ย
เอดากอนน้ำโชคอันนี้พวกเก้าศูนย์ไม่เปิดนะครับ
นัวนัวนะ
เหม็นเอ้ยไม่ดีเท่าไหร่
อืม เพราะมันโดดไม่สูงหรอกพี่เซิร์ฟอะ
เราเปิดกล่องนี้แล้วก็กล่องนี้แล้วก็กล่องนี้เอ้ย หนึ่งหกหนึ่งหกสี่อุ้ย
คืออะไรอะ
ทันเลยของแรก อุ้ยมือผีดีป่าวะว้าย ห้าร้อยหกสิบกากสุด
เอ๊ะ <laughs> เอาบวกสี่ดิพี่
เอ้ยอ๋อบวกศูนย์ขอบวกสี่ดิ
เอาบวกสี่ดิ แล้วบวกหนึ่งหรือบวกสี่แล้วทำไมพี่ได้บวกศูนย์นะ
นั่นดินี่ no limit อันนี้ของดีมีกี่ชิ้นวะ ปั๊บเฮ้ย เอ็ม ซี โอกา
ไหนพี่ปล่อยมันเลื่อนหรือผมไม่เห็นได้บวกศูนย์เลย
เออเนี่ยลูกซอง เออไม่มี
มันไม่เห็นมีอะไรบวกเลย
ลูกซองน่าจะดีสุดแต่เป็นบวกศูนย์นะ
เฮ้ยมีนี่บวกหนึ่งอยู่
อุ้ย เอ็ม สี่ดีป่าวะ
บวกหนึ่งมีแต่พี่ได้แต่บวกศูนย์
อะไรวะ เฮ้ยปืนอะไรอะถือ เอ เค อุ้ย
<laughs> โอ้
ดีป่าวะไม่ดีหรอกนะ โอ้
<laughs>
จะดีใจนะมาคิว อันนี้ก็ ก็ประมาณนี้ของของพวกเก้าศูนย์แปดแปด
เฮ้ยกระเป๋าดำน้ำดีป่ะพี่
ถึกสองดัมมี่หนึ่ง
สอง
รีเลือดดีนะมีรีเลือดอ่ะ เฮ้ย โอเค
เออกองดาบ
เปลี่ยนได้ นี่ของดีอยู่กล่องนี้ นะครับเปิดกล่องนี้ เดี๋ยวอีกสักหกกล่องเฮ้ยเก้าศูนย์มา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แปดแปดก็ของธรรมดานะ อืมก็ประมาณนี้ครับ
อืม
นี่เราของดีมาอยู่ที่กล่องนี่
ดูราคาของอะ
นี่ครับ
แป๊บหนึ่ง
นี่เนาะเวคิวโซน ซี พี ticket อุ้ย เวท damage สามร้อยเจ็ดสิบสองก็ได้นะ
อืม
ticket ซี พี ซี พี นี่เช่าตัวใช่ปะ
เห็นเซ็ตเก้าสี่เซ็ตละห้าสิบอะพี่โอเค
อืม อ๋อเก้าสี่ห้าสิบบาทได้นะ ขอขอขอทองทองนี่ตะกระบอกได้ไหม ทองทอง ทองทองอุ้ยแดงมาละขาทอง
ซองลุงอะดีพี่คิวในกล่องอะ
อะไรนะ
กล่องเมื่อกี้ซองลุงอะดี
ทองลุงใช่ปะ
ใช่
เออแต่ไม่ได้ไง
แอนแอนมินก็ stream อยู่
เออ อืม อืม
<laughs>
อืม อืมโอ้ไม่มีสีทองเลย โอ้ my god น่าจะหมดแล้วแหละไม่มีอะไรให้เปิดละ ก็ประมาณนี้ครับผมไปเราไปยิงเลยดีกว่า ไม่ต้องรอช้าไปไปกัน เล่นเก้าห้าเลยนะ
โอเค โอเคเอาในโพลเล่นก็เอกก่อนพี่ตัวสัจจะวิ่งตามมามันทำท่าแปลกๆมันจ้องจะเล่นเลย
ไม่ เอาวะ
ไปละ น่าจะต้องเล่นมีดอะดี
ใช่
ไม่รู้อะมั่ว ก็เห็นกระเป๋ามันบวก damage มีดอยู่
เออปืน damage ของกูบวก damage ปืนด้วย
อ๋อพี่คนละอันกับผมเหรอ
แตงหนึ่งเนาะจะอะไรไม่รู้
ผมเล่นเองเล่นเอง
ใส่สองเนาะ เอาหัวสองไม่ตายเนาะหัวสองไม่ตาย
เฮ้ยซองลุงพี่ดีซองลุงดี ตัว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 พี่ถ้าผมจะได้จะได้
แตกแล้วเก็บ เอาตัวนั้นเจ็บกูไม่เลย
ไป
ไล่อยู่เนาะ
เดี๋ยวผมเก็บให้
ไล่อยู่
พี่ไล่ผมเก็บนะ
กูไม่เลยเนาะจะตายหัวสอง น้องคนแรงในปืนอะไรไม่รู้
ตัวเหรอ
น้องกูเนี่ย ดับเบิล
ผมโดนเหมือนกัน
กูไม่เลย
ตัวตัวตัว
ได้อะไร
เอาลุงพี่
ไป
หัวหน้าผมพี่ รู้รู้รู้มาอยู่
มีดมันมีเสียงอ่ะ
หน้าผมพี่นะ
แตกไปแล้วเนาะ เก้าสองเก้าสองแตกไม่อยู่
อ่ะแล้วแม่
เดี๋ยวนะเราได้ได้ตามอยู่ ลองเนาะ
พี่ได้หน่อยดิ
จะถึงละ
แต่อะไรไม่รู้พี่
จะได้ไม่ทันอ่ะ
ผมผมโดนมา
ฉันมันโดนตาม ถึงอยู่นะ
ชื่ออะไรพี่
พี่เลขไหน
พี่สอง
พี่พี่ได้ไหมอะไรนะ
ยี่สิบสอง น่าหัวติวิ่งอะไรอะไรอู้เจ็ดร้อยสี่เก้าร้อยสามห้า มีเซตได้ขึ้นมาข้างบน
พี่ได้หัวปะ
ได้หัวเก้าสองมา
พี่ยิงดิพี่ พี่ยิงดิ
ผมได้ตัวเก้าสามมาให้ฟิวใส่ปะ
เออมีมีเก็บโนเก็บ มีสิบโน
ผมลงไม่ให้ฟิวใส่
มีกระเป๋า
บอลหกวิถี ต้องใส่ไหมผมมีเซตอยู่แล้วเนี่ย
เออมีเออหลานนะมีเซตนี่
อ๋อมีเซ็ตห้าร้อยเนี่ย
เออครับเออมีมีหมดเลยเนี่ยมีกล่องที่เต็มไปหมดเลย
เอองั้นให้ฟิวใส่ห้าร้อยเล่มเลยเซ็ตรู้สึกเก้า
กล่องลุงนี่ดีป่ะวะ
เจ็ด
ที่ผมเปิดปะ
ให้ฟิวไปเปิดเพิ่มไหมให้พี่พี่ได้ได้คลิปอ่ะ
เปิดเลย เปิดเลยได้คลิปแล้วคลิปไหนนั่นเปิดคลิปยิงอ่ะ
ว่า ผมลองเปิดได้ไหม
เปิดเลยเปิดเลย
ฟิวดูตีด้วยดิ
เปิดกาชาลองลุงมีของมาครับ
ไม่ของได้อะไรดีบ้าง ไม่ไม่เอาของดี
อะไรไฟ
ไม่เล่นทองลุ้งอยู่ดี
กูบอกอุ้ย เอ เค ดากอนอ่ะมีปะ
ได้ไปเท่าไหร่
เปิดให้หมดก่อนนะ
อุ้ยน่าไปสี่ร้อยเลยเวทนี่ ฮะ
ไอ้มีกระบอง
นอกปืนกูกากนี่หว่าไม่ดีเท่าไหร่ปืน
เรื่องลงมาดิ เนี่ย
ปืน
ดาเมจสี่สิบ
ได้หมดนะ
ต้องรับที่ใครวะ
อัพตี้กูดิ เอ ดี เอ เอส เอ ดี
เนี่ยกูได้ปืนนะแบบดาเมจสี่สิบเนี่ย
ไม่น่าไม่รู้ว่าว่ามันดีไหมอ่ะ
เดี๋ยวเล่นไปก่อนตอนเนี้ย
ลองรู้นะเบแปดสิบเจ็ดอ่ะแปดแปด
ฮัลโหลครับขายเซ็ตใหม่ครับพี่พี่ครับ
สิบสี่ เจ็ดแปดห้าหก
เอาดี
แล้วก็สไนนั่นเนาะสี่ร้อยห้า
เนี่ยหกร้อยเก้าสิบสี่ มึงเล่นต้องเล่นดีนะ
อ่ะ แต่ละห้าร้อยจริงเนาะ
ถึงเหรอ
พี่ใส่ไหมใส่ค่ะให้มันอยู่บนกอนเนาะ
ครับพี่ชายผม
ใส่เก้าห้า
ดูดิอะไรเดียวดีโอแมน
พี่เดียวครับพี่ ครับพี่ชายผมว่าไง ขายอะไรครับพี่
ได้เป่าบวกหนึ่งเลยเนี่ย
พี่เสนอผมก็สนองครับเฮีย
จะไปเท่าไหร่เอ้ยบัว
ถึกสองบวก damage ปืนสอง
อะไรนะ พี่เสนอมาดิผมสนองให้
สองร้อยเหรอเท่าราคาโปรที่แล้วป่ะ
อันนี้ดีกว่าพี่ที่ไม่พี่ให้ผมมา
อืม
ผมได้พี่ damage เจ็ดร้อยสิบเอาเลยพี่คิว
เจตาเหีย
ดีนะเล่นเด็ก
ใช่
อันอันอันนี้สองแล้วนี่แค่อะไรครับ
โน่ตะกัวเนาะ
พี่ผ่านหมดตัวห้าร้อยไงเฮีย
ตะกูจะได้ไม่จ่อง สองตัวเลยเนาะมีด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 ตะเกีย
นะผมกดโล่นะมันไม่มีโล่ด้วยนี่หว่า
damage เจ็ดร้อยสิบพี่คิว เด็ดมันถึงเก้าสามจุดเก้า เก้า
User joined your channel.
เอาเลย
ไม่เป็นไรพี่พี่คิวทำพี่เป็น
มันจะออกมันจะออก ไหวปะกี่ตัวน่ะ
โล่ขอโล่เลยดิ
เอ๊ะเมื่อกี้บอกอยู่กดหน้าเกมลงมานะ
มันจะออกเนาะไม่เราไม่รู้
เออ
เอาลงให้ฟิวนะ
ได้ได้
ฟิวเก็บ
ฮัลโหลครับพี่บอยครับ เติมเจ็ดร้อยยังได้โปรพันอยู่ใช่ปะ ไม่ได้ครับ
อะไรนะอะไรได้ประมาณ
เออ ได้ยินเสียงไหมแปลกๆ
เติมที่ไหน
ไอเซ็ตเซ็ตขาวๆเนี่ยดีพี่ที่เก้าสี่เห็นนะ
ขาวขาวโอเค
มีเนี่ย เดี๋ยวผมไปดู
นกหยอกเล่นหรอไซตามะ พี่หยอกเนี่ย เนี่ย
แล้วผมจะขึ้นไปได้ไงเนี่ยเฮีย คนเดียวไม่ไหวนะครับโดนมีดฟันไล่พันขนาดนั้นอะ
ผมต้องรีบมีดด้วยป่ะผมรีบมีดด้วยใช่ไหม
ได้ได้ได้มีมีแรงง่ายนะเท่าที่คิดอะเราเห็นอันเก้าร้อยกว่า
อืม
มีใคร นี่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 
กูออกแล้วปะ ว้าวกูเป็นอะไรดีเนี่ย
โอ้ย
มันไม่มีพันนี่หรอก
คือจะของมึงเซ็ตใหญ่นะคือ
อ๋อคือหรอ
เนี่ย
เออมึงเอาไปตกอย่างงี้
เสียงน่ากลัว
ได้ใหญ่สุดในเซิร์ฟแล้วปะเซตเนี้ยเซตพี่คิวอะ
ใช่ใช่หรือมั้งเก้าห้า
มันไม่มีสะสมนี่
พี่พันเลยเหรอพี่พี่พันเลยเหรอ
ไม่แน่
ใช่ครับน้อง
อะเซตพันเหรอ
ห้าร้อยไม่ใช่หรอ
ก็โหดเกิน
ห้าร้อย
เซตห้าร้อยนี่
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวไอ้
ไม่คนในเซิร์ฟพูด
เขาบอกว่าย้อนยุคห้าร้อยเขาไม่ได้บอกเซ็ตห้าร้อย
นั่นนะ
เซตห้าร้อยดูโปรโมชั่นอยู่
ปล่อยผมนะพี่เอาครับพี่
นั่นนั่นเลยตัวเซตห้าร้อยกันหรือเปล่า
เดี๋ยวแล้วมีกล่องอะไรดีมันเนาะ
เย็บเลย
โจอยู่ที่ใคร
กาชายฟิลกาชา
ไม่มีเก้าสามมันถ้ามีเก้าสามได้เล่นเก้าสาม
ทิเก็ตกาชานี่ไม่ใช่ใช่ไหม
หายิงเก้าสามหมดเลย
ก็นั่นแหละต้องไปสุ่มอีกเซิร์ฟ
ไม่มีเก้าสามเล่นนะต้องหา
แต่ของพี่
User
ยิงก่อน
ผมสุ่มนะ
disconnected from your channel.
ฮาโลวีนฮาโลวีนนี่คือกาชาใช่ไหม อุ้ยมีเซ็ตเก้าศูนย์ด้วย
มันน่าดีเท่ากันป่ะพี่คิว
อะไรนะ
เก้าสามจุดเก้าอีกเซตมันเก้าสี่มันก็ได้เท่ากันไหม
เออพอๆน่ะ ก็เหมือนเก้าหกจุดเก้าเก้าตอนนั้นน่ะ
เท่ากันอยู่
อืม
แต่ลูกซองไม่ได้แบบมีเหมือนตอนนั้นแล้วว่ามันมีเปลี่ยนแม็กนิดนึงอ่ะ
อืม
ซื้ออะไรแต่ละพี่ซื้ออะไร
เก้าศูนย์
เป่าอะไร อะไรไม่รู้ ผมยิงหัวสองไม่ตาย
วิทย์กูก็ยิงหัวสองไม่ตายไม่ใช่อะไรใช่ไหม
มันอ้อมไปเอาคิวไม่รู้ชื่ออะไร ตามอยู่พี่คิว
หึ
นี่มาอยู่ สาม
มาอยู่ขึ้น
ต้องระวัง
อยู่ผมชั้นสองแล้วผมเล่าให้ ขึ้นไปยังพี่
เอามาด้วย
เราอ่ะ
หึ
ไอฟิวนี่มันทำให้แตกต่างกันนายฮัลโหล หรือพี่คิวอะ
อะไรวะ
ใครเปลี่ยนตัวมาให้แตกต่างนะ
กูแตกต่างกูเนี่ยแหละ
เราทำไมไม่เหมือนกันอะนาย
นั่นสิหน้ากูสองเนาะ
เฮ้ยลูกซองดีดีดี
สไนด์เร็วสไนด์ก็ดีเนาะ
ไปถึงนั้นขึ้นได้ไหม
เอาดิ
เออ
ไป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  อะไรก็ไม่รู้ เขามันไม่รู้
สองสองสองเฮ้ย
เอ้ยตัวละครเอ้ยนี่ตัวละคร
เอาดิ แตก
บอกครับพี่เสือพี่เสือ
เรียกของ
เก็บไว้เก็บไว้
พี่เสือ
ว่า
ได้ปะตองหน้ากูอะตอง
สองสองสอง
ไม่รอดแตก
เอากาก
พี่เสือมะเขือเทศด้วยเหรอครับ
ไปไหน
เก้าสามเก้าเก้า หน้ากูอีกตัวนึงกระโดดแล้ว
เอาไป
ไม่ได้หัว
รู้สึกว่ามีดจะโกงมากเลย
อืม
เอาสอง
จะไหน
ตรงไหน
ไก่ไก่ละเอาสอง
เราเปลี่ยนเซตเราเปลี่ยนเซตดิโนโนโนเอาเอา
มันเป็นอะไรไม่รู้อะ
เก็บของ
เล่นสองลูกกันเหรอ
ใช่หน้ากูสองตัวแล้ว
ท่าไหน
อุ้ยสไนอย่างแรงโน่ไม่รู้สไนอะไร
อ๋อ นี่เหรอเห็นละ
จะน่า สไนแรงนะสไนไฟอะไร
ตัว
ไล่ไปไล่ไป
แตกเลย ตกนะ
เอาตัวไหนระเบิดเท่าไหร่อ่ะ
ดูยังไง
สิบ เก้ามีสี่ร้อยห้า
ก็แรงอยู่นะนี่ห้าร้อยเก้าสิบสองเองตอนนี้ฮะ ไม่ต่างเท่าไหร่สไนไม่แรงเท่าไหร่นะ ซองได้ไปเท่าไหร่เนาะ
ตอนนั้นเมท ประมาณเกือบเจ็ดร้อยอ่ะ
เออเล่นทอนก่อน
แต่มันเปลี่ยนราคา
ต้องขอหัวดิเนาะ
หัว
หัวอะไรมีหัวอะไรไหม
มีหัวเก้าสามจุดเก้าอยู่อ่ะเข้าโซนก่อนนะ
เออเอาไปดิเอาไปดิ ไปคอยคือเราเปลี่ยนเก้าสามเราเปลี่ยนเก้าสามหมดเลย
เก้าสาม
ไอฟิวมีป่ะนะ มีครบเซตหนึ่งเซตอะไร
ทิ้งเลยเราทิ้งเลย ทิ้งหัวเลยทิ้งหัวเลย
เก้าสามสิบอะไรไม่มีเก้าสามอะพี่
ทิ้งไม่ได้เลยเหรอ
มีแต่ เก้าสอง
มันขาดหัวมีให้อยู่นะมี
เออขาดหัว
เดี๋ยวเรียกเก้าสองพอ
ลูกซองลูกซอง
ได้ได้
อืม
ตองรู้ได้ดีป่ะ
หืม
เอ่
ดีดีสองลูก
อดีกูเล่นอยู่เนี่ย
คือต้องเรียกกับเซตอะไรวะเก้าสองตัวนี้นั่น
มันแรงนะแต่มันเปลี่ยนแม็กช้า
อืม
เล่นกับเก้าสามจุดเก้าเก้า เล่นมีดเนี่ยเล่นนี่
ขอไข่
ใส่กระเป๋าอะไรก็ได้ใส่แก้วหกสี่ไม่เป็นไร เฮ้ยผมได้กระเป๋าอันนี้มาหาคานิกิ
ดีอ่ะ
หาคานิกิโคตรดีเลยพี่
นอกกูตายเลยนอกกูตาย กูตาย ไอ้เหี้ยโดนดักอยู่กูตกใจเลย กูเบิร์นอะไรก็ไม่รู้
ไป
ฟิวไปฟิว
แล้วกันแล้วกันเปลี่ยนเซตกันเปลี่ยนเซตกัน
โดนดักไม่หรอกพี่มันแรงจัดเลยฟิว
อืมมีแรงจริงกูเล่นเก้าห้าแหละดีแล้ว
มันแตกง่ายจังอะเก้าสี่อะ
มันบอกว่าแตกง่ายจัง
แม่ถามแม่ถามแม่ใครแตกง่ายกว่า
ปากแซบไอ้เด็กเปรต
<laughs>
แม่แม่เองดิเดี๋ยวแม่เองดิเดี๋ยวใครแตกกว่า
ฟิวมาฟิว ครับฟิว โก้นะเล่นไม่เป็น
กูไม่มีมามาโคมันไม่ลั่นน่ะ
โรเจอร์ตีเพื่อนไปไหนครับ
หาแค่ได้กี่บวกกับเมทยี่ห้าเลยพี่
เรียกอะไรครับ
หาแค่นี้กี่นะ
เอาไปใส่กับมีดห้าร้อยพี่เออผมได้มาพี่มีเป็นปะ
เอ็กสี่เอ็กสามเอ็กสี่ยูเตอร์อะ
มีมี
นี่ครับ
เขามีกันหมดแหละโน่
อ๋อไม่รู้เลย
ไม่เรามา ดูดิ
ไม่โนไม่ได้ให้โนเอ็ม
เออดี
เอ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ได้ไหม
วิ่งอยู่นะวิ่งอยู่
มีเวียได้มีเวียได้เก้าสี่เก้าสี่
แค่ไหน
ไปชนะ
แล้วมีตัวหลังพี่หลัง
จบชนะกันแล้ววะ เอาบวกกันแล้ว
แค่ไหนนะ
หัวหนึ่ง
หาที่เล่นครับหาที่เล่นครับ
นะโกนะโก
ครับ
ไปเลยนะโก
แล้วดูได้เลย โอ้โห เอาพี่ฟิว
อ่ะ
ไปไหนฟิว
เฮ้ยนี่หลัง
ไอ้เสร็จผิดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
หาที่เล่นครับพี่
ยิงไม่หมด ไปเลย
เราได้เสร็จผิดเลย เอาไหมล่ะเอาไหม
หน้ากูหน้ากูชนะ
ตายหมดแล้วช่วยพี่ฟิวเลย
กูตดอือหือแล้วนั่นแล้ว
ฟองลุ้งเก้าสามเซตละห้าสิบนะฟิว
จะน่าจะเดี๋ยว
นั่นน่ะโอ้เจอหนึ่ง
ดี
เออเออเอออ๋อ
แล้ว
กูเตะเก้าสองกูเตะ
เดี๋ยวไปเอา เอาขึ้นมา
ระวังเจ็บ
ฟองที่ดีแล้ว ชั้นสี่พี่ตก
ไปไหน
สี่ข้ามไปแดง
ไม่เจอ
เดี๋ยว
ยิงกันเองเพื่อนยิงกันเองเพื่อน
มันโดดไม่ผูไม่ชิน
เออ
ยิงกูทำไมเนี่ย
น่ากูเราบิด
ได้อยู่
เจ็บละ แค่สาม ไม่พลาดเลย แต่อ่ะไม่แตกไงอ่ะ แล้วไม่พลาดเลย
พี่ว่าทิปยังอ่ะ
ฮะ
ทิปยัง
เออ เป็นไรวะ
ได้ได้เสร็จเลยเสร็จเลย ได้ไหม
ไปนะไปนะรอนะ อะไรวะ
ปืนเบียดเชี่ยอะไรเนี่ย
แต่ยังไม่มีใครยิงเก้าห้าเลย
มันมันเพิ่งชอบเด็ดด้วยนะ
พี่นะ
มันเพิ่งชอบเด็ดแต่อะ มามันเพิ่งบอกกันวันนี้เนี่ยว่าเดียงเนาะมันเพิ่งชอบเด็ด
ตัวตัวอีกตายฟิวไม่ได้
ไม่มันทักมา
เอ้ยเนี่ยเก้าห้าเนี่ยเนี่ยเก้าห้าเลยนะคนอ่ะ
ก็เรียกกันนะเดี๋ยวเนี่ย แกนี่ก่อนแกนี่กัน
สี่โอ้โหยังป่อเลยเหี้ยเด็ก
โอ้เต็มเลยเนาะ
มึงเล่นมึงเล่นเก้าห้าเลยพี่ฟิวเล่นเก้าห้าอยู่ไม่ไหวพี่โลพี่เก้าห้า
โอ้ยไปไหน เยอะเยอะเนาะเยอะจริง
เอ้ยมันมีเก้าห้าเลยมันมี
ไปกลางขึ้นพี่
เราคือเก้าห้าใช่ไหมไอ้นั่นอ่ะ
เป็นไหนอะ
ลอง
เอา
กูเกือบแตกไม่ได้เท่าไหร่เลย
พี่ไม่ถึง
โอ้ยอะไรขึ้นหัวเนี่ยนะ โอ้เซฟโซน
ฟองไม่ดีอ่ะผมว่าพีเอสไม่ดีว่ะ
อืม
ขนาดเดี๋ยวเบิ้ลแรงแล้ว
คือแรกคือมึงโดนมีดกูมึงหลับแน่นอนนะ
โอ้
พี่โยรับหน่อย
เดี๋ยวโดนพี่อะไรไม่รู้คิด วัดอยู่
ตัวไหนตัวไหน
จะหน้าหลังตึกเจ็บละฮะหายไปไหนอ่ะ
เอาไปพี่
กำลังนะ
หน้ากู
ตัวไหนพี่โย
สี่สี่หลังตึก
เออ เอาลูกมันไม่แล้ว
แตกเก็บได้ปะ เก็บไว้ก่อน
แล้วแต่ว่า
เจ็บอ่ะ
มีวงหน้ากู
ไอ้พี่ เจ็บ
แต่นะกูแตกแตกนะกูนะอ่ะตัว
เอาดิ
ตัวเนี้ยแตก
ตายแล้วพี่
เอาเอาดิ
สวย
อยู่ปืนอยู่ร้านอยู่ปืนปืน ปืนแรงเลย
สามสิบสูตรเลย
เวทยิงแรงมากเลยไหมยิงอ่ะเราถามอ่ะ
อะไรผมเล่นซองน้อง
เอาวิ่ง
ตายพี่ตายพี่
เก้าสามจุดเก้าเก้าแตก
แต่ได้แต่ว่าพี่อะ
เก้าสามจุดเก้าเก้า
เจ็ดเก้า เก้าสอง
ได้หรอ
ไปชั้นสามชั้นสาม
ของของของในห้องเพื่อน
ชั้นสี่
จะไหน
ถามแล้วปะ
มึงตายเหรอ
อยู่ที่อะไรไม่ได้เลย
เออ เออเออเออ
เปิดแล้วมั้ง
หน้าเออเฮ้ยตกใจเว้ย
มีมีดปะ
มีเล่มเดียว
นี่อะไรอ่ะ
เอาแรกเลย เอาแรกเลยเดี๋ยวหรอ
เล่นอยู่เล่นอยู่
เออไม่ใช่กูกูเล่นเอง
กูเล่นอยู่เฮีย
กูเล่นเอง
ไม่พี่อะถูกได้อะ
มีดก็มีแม่งเยอะ
มันไม่ขึ้นตึกเล็กกันพี่น่ามาทางเชื่อมพี่เดียว
อืม ตอนในพวกนี้ก็แรงนะ damage สามร้อยสี่ร้อยยิงแป๊บเดียวก็ตาย ก็หา
ใช่ตึกนู้นตึกนู้นตึกนู้น
โอเครอเลย
โลถึงแปดแปดโลซีพีถึงป่าวะลองซื้อมันปั่น
ตีละพันเลย
โอ้โหกากไปอีก
โอ้โห
การที่ถึงโลกเหรอ
พี่ได้นะพี่ได้ยินเสียงพี่ถึงที่เลย
ไม่ซองเลย
ห้าร้อยป่ะ
นี่นะซองแล้ว
ฟิวดิฟิว
ควายเขาอะพี่อยากชน
ตรงไหนแล้ว
ตึกนู้นตึกนู้น
อ่ะพี่
ไว้พ่อไอเดียว
ห้าร้อยพี่
ไปดิ
เอาแม่มึงอะ
เสียงพี่กับพี่อ่ะ
เดี๋ยวพี่เขาเล่นพี่เดียวพี่โอ้พี่
ฟิวไปไหนอะ
ผมกล้าน้องเราพี่
หืม พี่ตามเลย
ห้าร้อยใหม่นี่
ใช่ ซี เจ
เจพีเจ
ซี เจ คุณคุณนะ
พี่เดียวโอ้ยของทำไมครับ
ดูน่าจะเยอะมากเลย
เยอะนะฟิวอยู่ไหนฟิว
เสียงอะฟิวไม่อยู่ไปไหนไม่รู้
พี่เล่นครับ
จากนั้นหลังๆมาแล้ว
ของไม่มีแต่มีของครับ
ใช่ นี่ไง เหมือนมันเพิ่งยิงกันตายเลยพี่
อืม
เงียบอยู่ ชั้นสองพี่คิว
อืม
รถไซตามะ
ชื่ออะไร
โจรไม่ใช่ มามาเต็มเลย
อืม
เดี๋ยวอ่ะมันโดดขึ้นนี่แหละ
เดี๋ยวไปดูชั้นสองเลย
เออพี่โดดสูงกันไหมไม่ใช่ไหม
ไม่ถึง
เดี๋ยวไปขึ้นตึกนู้นพี่ผมดูนะ มองเลยไม่เห็นว่ะต้นไม้บัง
โอเค
ตึกนู้นพี่คิวเขาไม่รู้
คืออยู่
ใช่มั้ง ลูคาริเกีย
ตึกเชื่อมมันจะมีคนขึ้น
อี เค ไก่ แต่ แปดเก้าหนักกว่าเก้าศูนย์อีกไข่ดาว
เจ็บตา
ใครฟัง
มันใช่
ใจหมด นึกว่ามัน อยู่นี่อยู่นี่ซีเจซีเจอยู่นี่
โอเค
อ๋อมันเก็บเสร็จแล้วพี่
อ่ะเงียบเลย
มีรุ่นใหญ่มา
มันบอกรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่ รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่มาใช่รุ่นใหญ่มา
เนี่ยเขาบอกนี่รุ่นใหญ่พี่
ใช่
พูดอยู่
รุ่นใหญ่มา
ราชาเลยเงาจะ
ราชาเงาจะเป็นพุทธ
รุ่นใหญ่มา
อยู่บนโลก
เก้าสามยิงไม่เข้าเหรอ
น่าจะใช่นะ ถ้าตัววาร์ปยิงไม่เข้า
อืม
โอ้เรียนคนเดียวเหรอพี่เอ้ยถ้าจะเรียนเซตใหญ่ขนาดนั้นนะ
มันบอกเลขคนเดียวเถอะพี่ถ้าจะเล่นเซตใหญ่ขนาดนั้น
โอ้มันลุมตังให้เลย
ถึงห้าร้อยเองนะ
เออ
เทแล้วเทแล้ว
ไม่ใช่เซตสองพันสามพัน
เรียนคนเดียวเลยพี่เอ้ย
เออมีหรอก
เอาละไม่ได้ว่ามัน ร้อยหนึ่ง
เก้าสามไม่แตก
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เก้าแปดครับ
เก้าสามจุดเก้าเก้าแตก
นี่ดูดเลยไม่รู้โดดไปแล้ว
รับไปเดียวครับ
มีดเหรอ มันดูได้อะมีดหายหรอก
นี่ได้หายไปพี่
ได้แค่หัวตัวสองพันเก่า
ถึงแหละ
เก้าสามจุดเก้าเก้า กาชา
ได้มือผีมา
อะไรนะ
ได้มือผีมา
ไม่ผี ไม่ดีเท่าไหร่
มันดูดไปหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้มีดไป
ยิงแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะ ที่เห็นมันลุมที่สองตัวยิงแต่กันไม่รู้
เก็บไปแล้ว
เออ
ไปเราถึงได้ไหม
โอ้ยมีแหละอ๋ออยู่นี่
เจ็ดร้อยสิบ
ฮัลโหลครับเก้าสี่เท่าไหร่เหรอครับ
แรงอย่างนี้ละ
เออไม่เดินมาผม
ไอ้ยิงช่วยปะ
ได้
ไปวิ่งตึกอยู่
นี่ไหน ไหนอ่ะ
ฉันถอมไหมวะ
ขายเก้าห้าใหม่หัวตัวปืนสองร้อยครับ
อ๋อ
มาละ เดี๋ยวเออมันมีหลายตัวหลายตัวมันจะเบิ้ลมันจะเบิ้ลมันจะเบิ้ล
นะ เอายิง โอ้ตาย
ก็วิ่งออกก็ไม่น่ารอดทีเดียวอย่าวิ่งเลยดีกว่านะ
อยู่ไหน
อะไร กลัวโดนพูดไปดีกว่ากลัว
กูจะจดจำไว้กูจะจดจำมึงไว้
มันบอกกูจะจดจำมึงไว้
แพ้เสียงในหัวแล้วไอ้สัส แล้วพวกกูแพ้ ซวยนะ ไอ้มึงไม่เลิกมึงซวยนะกูบอกแล้วมึงซวยนะ
มันบอกถ้ามึงยังไม่เลิกมึงซวยนะมึงซวยนะพี่คิว
เอ้ย เจอรุ่นใหญ่ว่ะ
ตึกนี้พี่ตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้ไซตามะบอก
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ตามนะ
รับรับรับกันเลยพี่รับกันเลยครับ
นั่นแหละ
พี่ซวยแน่ตัวตัว
เจอรุ่นใหญ่วิ่งอยู่เอ้า
มันกดนอนเอ้าฮะ
คืออะไร
ฮะ
เก้าห้าแล้ว ฟันเยอะ
โอ้ไม่รอดพี่
นอกว่าเยอะไปวะ
ใช่ ทำไมมัน
ถึกจังอ่ะ
ฟันกันนะใช่ไหม งงเลย ทำไมมันฟันเยอะจังวะ
เจอรุ่นใหญ่แล้วเนาะ เราจะลืมเลยเจอรุ่นใหญ่ละฟิวไปไหนอ่ะ
มันเยอะเยอะ
เอาพี่มา
ฟิวเลยเลยฟิว
ฟิวโนตาย
เต็มเลย เสียเจ้าหลังจากหน้ากู
คืออะไรอ่ะ โอเคอ่ะ ฟิวไม่ช่วยเลยน่าเบื่อมาก
อากู
เออเนาะ
ไหนพี่โดนอะไรอ่ะกูแตก
ฟันอยู่
ฟิวเยอะฟิว
กูโดนอะไรอ่ะ
เก้าห้ามันเก้าห้าเหมือนกัน
ฟิว
กำลังไป
ไม่เอากระเป๋าแล้วครับ
หลังเข้าฟิว
เอาสี่ขึ้นพี่เอาสี่ขึ้น
เอาเอาตรงนั้นเลยพี่
นะ ไม่อยู่แล้ว
ที่ไหนอ่ะ ที่ตาย
ไปแล้ว ชั้นสอง ฟันหยดหน้าทานเลย
พี่
หาไม่เจอละ
ไอ้แตกถึงเก้าห้า
เอาพี่ ไม่หนึ่ง ฟาดดิพี่
ทันละแตก
เอา
สามที่เก้า เดี๋ยวไม่ได้หัวไปแตก
ผมไม่หัว
เดี๋ยวหัว
ชั้นหนึ่งพี่ชั้นหนึ่ง
มาละเป็นไรเอาดิแทงเอง
โอเคได้พี่ช่วยได้
พี่ได้ตัวปะเดี๋ยวเอาใส่
เดี๋ยวได้ไม่ทันเลย
เอาตึงอย่างเดียวเลยนะพี่พัน
ตีนพ่อมึง
ผมเลย คือมีด
เอาตึงอย่างเดียวเลย
มีดฟันแรง
เขาตึงอะไรเนี่ย
ตึงแม่ง
ไม่ตึงไม่หรอ
มันก็ตึงเกินดิ
ตึงแม่ง เออดูดูดู
หนึ่ง โอ้ มันมีกระเป๋าไข่พี่ฟิวใส่แล้วถึกพี่
ใช่เหรอ
กันมีดยี่สิบเลยพี่กระเป๋าไข่อ่ะ
เออว่ะ แต่เป็นดี
เวลสอง ไม่มีอ่ะไม่ใส่
เลขเก้าเลขเก้า
มีเล่นกระเป๋าไข่เล่นปืนเนี่ยเพราะพวกพี่เล่นมีดกันหมดละ
อืมไปไรยิงปืนแล้ว
หนึ่งทางนู้นด้วย
เลขแปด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  เลขเก้าเลขแปดเลขแปด
แล้วรุ่นใหญ่ไปไหนแล้ว
เมื่อกี้ถึงนะเซราบัสอ่ะหรือไม่ใส่กระเป๋าไข่เลยพี่พอไม่เข้า
เออ นอนไม่ผมฟันเออใช่หรอก ไม่เอาปืน
ต้องยิงปืนเนี่ยครับ ยังงงอยู่ หนึ่งคือคนอย่างเธอมันเป็นคนใจร้าย
มันหายไปไหนแล้ว
พี่เราเตอร์พี่ตีเบอร์ท้ายหน่อยพี่
พี่รอผมนะ
อืม
หึ
พี่เราเตอร์ตีเบอร์ท้าย
ฟิวโดนเหรอ
ไม่อยู่
หน่อยพี่
น่าจะไม่ไม่มีใครเอามาบวกแล้วมั้งเนี่ย
ไปดูนะ รู้ว่า
ถ้าไม่มีใครเบื่อผมก็น่าจะจบคลิปแล้วครับยิงพวกเก้าสามเก้าสี่ก็ซื้อละห้าสิบบาทแล้วนะเก้าสามสี่เก้าเก้า ของมีราของราคาดีนะ เก้าห้าก็เก้าสี่เก้าสี่เก้าสามเก้าเก้าลุมสองตัวก็ตายนะผมอ่ะ อืม
ที่ไหน
สาม
มี
กลางอากาศยิงได้ใช่ปะ
เงี้ยแค่มีด
อืม
อากาศยิงได้ยิงได้เออใช่ใช่นั่นแหละพี่
คนอย่างเธอมันเป็นคนใจร้าย อืม
แม่งโดนเส้นเจ็บเลย
อืม
เออดี มันถอยจะได้ระยะกับพี่อ่ะ โอ้พี่ยูโคตรเยอะอ่ะ
อืม แต่ยังก็ไม่ช่วยบอกตอนนี้กูแรง ก็ไม่น่าจะเขาไม่น่าจะเอามาชนนะครับ
ก็ได้วะ ขอเก็บกัน
แล้วเรา มีราคาได้ตอนนี้ห้าร้อยทีละสองร้อย โอ้น่าจะมีแค่มาชนกัน ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวถ้ามีไฮไลท์หรืออะไรมียิงเซตอะไรแตกผมค่อยตัดแล้วมาใส่ให้นะครับผม เอาผมไปกันก่อนไปก่อนครับผมเจอกันครับผม